สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันพุธที่ สี่ ธันวาคมนะจ๊ะ แพ็คจัดส่งให้วันนี้ได้เลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นไม้จัดเซตนะคะ วันนี้จัดมาให้ทั้งหมด สิบ เซตด้วยกันนะคะ เป็นไม้กระถาง ห้า นิ้ว ห้าจุดห้า นิ้วทั้งหมดตามต้นเลย เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ <laughs> เอาง่ายๆนะคะ เป็นไม้ที่ฟอร์มใหญ่นะคะ เริ่มกัดสีกัดลายขึ้นมาแล้วนะ ส่วนมากก็จะเป็นไม้เก่านะ คลิปนี้นะคะ วันนี้พิเศษเลยให้ราคาที่เซตละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีนะคะ มีปลายทางให้ด้วย เฉลี่ยตกต้นละไม่ถึง แปดสิบ บาทลูกค้า นะคะ อ่า ไม่พอแถมชุดปากกาเขียนชื่อบอนให้ด้วย ในทุกๆเซตนะคะ แถมชุดปากกาให้ด้วย ก็จะมีเป็นป้ายชื่อนะคะ ป้ายชื่อนี่จะให้ไป สิบ อัน แล้วก็ปากกาหนึ่งแท่ง อันนี้ของเก่านะ แต่ว่าที่ให้ไปคือของใหม่นะคะ เป็นของใหม่ แม่ค้าลืมหยิบลงมานะคะ จะแพ็คใส่ซองไปให้เรียบร้อยเลย ก็คือจะมีชุดปากกากับป้ายชื่อที่แถมไปให้ในทุกๆชุดนะคะ เซตละ สองร้อยห้าสิบ เท่านั้นลูกค้า ส่งฟรีมีปลายทาง เฉพาะปากกาก็ ยี่สิบสามสิบ แล้วอะลูกค้า นะ มีของแถมให้ด้วย สนใจเซตไหนโทรหาแม่ค้านะ ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหนึ่งเก้า สี่เก้าแปดแปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้จ้ะ นะคะ อ่า ใครไม่ทัน ถ้าไม่ทันฝากกดติดตามช่องแม่ค้าไว้นะ เวลาดูคลิปลูกค้าแม่ค้าให้สังเกตมุมบนซ้ายตรงนี้นะคะ แม่ค้าจะระบุเป็นวัน วัน แล้วก็วันที่ที่ลงคลิปนะ ให้ดูกันเป็นคลิปปัจจุบันนะคะ เพราะว่าแม่ค้าลงคลิปเกือบทุกวัน บางครั้งคลิปนั้นๆลงไปผ่านไปแล้ว สองสาม วันลูกค้าอาจจะเพิ่งมาเห็นนะคะ ไม้บางต้นมันก็ไปแล้วในคลิปนั้นนะคะ เราจะได้อัปเดตหน้าไม้กันใหม่ๆ จะได้เห็นฟอร์มไม้กันใหม่ๆตลอดเวลานะจ๊ะ ก็เพราะฉะนั้นก็สังเกตวันที่บนนี้ด้วยนะจ๊ะว่าเป็นของวันที่เท่าไหร่ เราดูกันเป็นปัจจุบันแล้วก็โทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้เรื่อยๆนะ ค่ะ ถูกใจเซตไหนวันนี้นะ ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหนึ่งเก้า สี่เก้าแปดแปด เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้ ใครมีไลน์อยู่แล้วก็พิมพ์สั่งทางไลน์ได้เลยนะคะ ใครมีเฟซก็สั่งทาง inbox ได้เลย ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ก็ยกหูโทรศัพท์โทรหาแม่ค้านะ ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหนึ่งเก้า สี่เก้าแปดแปด แจ้งได้เลยว่ารับเป็นเซตที่เท่าไหร่ สะดวกโอนหรือปลายทางนะคะ แม่ค้าจะได้ทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้านะคะ สรุปยอดแล้วก็แจ้งรอบส่งให้ นะคะ ปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ให้เป็นราคานี้เลย สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ส่งฟรีมีปลายทางแถมปากกา แถมชุดปากกาเขียนชื่อบอนไปให้ด้วยในทุกๆเซตจ้า สมมุติถ้าหนึ่งคนเนี่ยรับสองเซตเนี่ยก็ได้ชุดปากกาไปเลยสองชุด ก็คือมีชุดปากกาให้ในทุกๆเซตนะ มีแค่สิบเซตนะลูกค้า ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส นะ จัดส่งของให้วันนี้ได้เลย สั่งปุ๊บ ส่งปั๊บ ส่งวันนี้ของจะถึงลูกค้าก็ประมาณวันพฤหัสศุกร์นะคะ ส่งจากจังหวัดเพชรบูรณ์ละแวกใกล้เคียงกันนะวันเดียวก็ถึง ส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ทำงานรวดเร็วทันใจไม่แพ็คดองไว้นะคะ ไม้ไม่เสียฟอร์มแพ็คไปให้ทั้งกระถางแบบนี้เลย ถนอมไม้ให้อย่างดีนะคะ ใคร ซี เอฟ กันบ่อยๆเป็นลูกค้าประจำเขาก็จะเชื่อใจในมาตรฐานการแพ็คของร้านแม่ค้านะ นะคะ รับประกันไม้ให้ทุกต้น ถ้าเกิดการเสียหายจากการแพ็คของแม่ค้า แม่ค้ายินดีเคลมให้ เพราะฉะนั้นไร้กังวลได้เลยว่าฉันกลัวจะได้ไม้ที่มันหักมันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนนะคะ ไปดูกันดีกว่าแต่ละเซตมีอะไรบ้างนะคะ สองร้อยห้าสิบ ลูกค้าส่งฟรี ปกติสามต้นเนี่ยค่าส่งก็เจ็ดสิบแปดสิบแล้วเด้อนะคะ มันเป็นกระถางใหญ่นะคะ วันนี้ส่งฟรีให้นะคะ ถูกที่สุด ในปัตตภี <laughs> นะคะ อ่ะ มาเริ่มที่เซตที่หนึ่งนะคะ ให้เป็นหงส์ดารุณนะ หนึ่งต้นเริ่มกัดลายมาแล้ว หงส์ดารุณเขาอยู่คู่กับน่าจะสุรเสนไม่แน่ใจนะเนี่ย มันมีสองต้นอยู่ด้วยกันนะคะ อีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นหงส์เหมราช นี่เริ่มเต็มฟอร์มแล้วเห็นไหม ทรงใบสวยนะคะ หงส์เหมราชหนึ่งต้น แล้วก็อันนี้จะเป็นมนเทียนทอง เป็นไม้เก่านะคะ ให้ไปอีกหนึ่งกระถาง สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งจ้ะ ถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าเด้อ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ส่งฟรีไม่พอวันนี้มีของแถมให้ด้วย สิบ เซตเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อมาเซตที่สองนะคะ อันนี้มีสองต้นในกระถาง เป็นทศกัณฐ์นะคะ เริ่มกัดลายมาแล้ว โตขึ้นความเขียวไม่มีเลยนะ เขาจะกัดเป็นลายชมพูหมดเลยนะ ชมพูขาวหมดเลยนะคะ ทรงเครื่องสวยเลยนะคะ ทศกัณฐ์นะหนึ่งต้น อันนี้เป็น นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ เต็มฟอร์มแล้วแบบนี้อีกหนึ่งต้น ตับวีรชนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นนางรากษสเทวีนะ ป้ายมาแล้วแบบนี้อีกหนึ่งต้น ไม้อยู่กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วทั้งหมดจ้ะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สอง ถูกใจเซตไหนทักหากันได้เลย เผื่อสำรองเซตในใจไว้ด้วยนะนะคะ เผื่อเซตที่เราต้องการไปแล้ว เราจะได้มีสำรอง โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาย้อนกลับไปดูคลิปอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ คุ้มทุกเซตอะลูกค้าได้ทุกเซตเลย บอกเลยนะว่าเซตไหนก็ได้ ลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของได้เลย สิบ เซตเท่านั้น ราคานี้ถูกมากนะคะ ต่อมาเซตที่สามให้เป็นทศกัณฐ์นะคะ มีสองต้นในกระถาง ทศกัณฐ์เริ่มกัดลายนะคะ เลี้ยงไว้เลยตัวเนี้ย ยังไงก็สวย โตขึ้นสวยมาก เป็นไม้กัดสีที่โตและสวยมากนะคะ อันนี้ อ่ามนเทียนทองนะคะ อีกหนึ่งต้น แล้วก็เป็นพระนครนะ พระนครมีสองต้นในกระถางนะจ๊ะ พระนครอีกหนึ่งต้นนะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สามจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น ส่งฟรี มีปลายทางแล้วก็มีของแถมเป็นปากกาเขียนชื่อบอนนะคะ ให้ด้วยเซต เซตละหนึ่งชุดเลยนะคะ ต่อมาเซตที่สี่ อันนี้ให้เป็นหงเหมราชหนึ่งต้นนะ ทศกัณฐ์จ้า เริ่มกัดลายมาแล้วแบบนี้นะคะ มีสองต้นในกระถาง แล้วก็อันนี้เป็นศรีกาญจนานะคะ เป็นสองต้นในกระถางเหมือนกันนะ ศรีกาญจนานะคะ ตัวนี้เจนหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สี่ ต่อมาเซตที่ห้านะคะ ให้เป็นหงดารุณ นี่ใบยาวๆ เริ่มกัดลายแล้ว หงดารุณหนึ่งต้นนะคะ อันนี้ในจันหนวดเขี้ยว นี่โตเต็มฟอร์ม ตับวีรชนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมนเทียนทอง เป็นไม้เก่านะ โตขึ้นกัดสีสวย นี่สีเริ่มมาละ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ห้าจ้ะ ต่อมาเซตที่หกนะคะ ให้เป็นมนเทียนทองกัดสีสวยๆหนึ่งต้น ทศกัณฐ์จ้า มีสองต้นในกระถางเหมือนกัน นี่นะคะ แล้วก็เป็นหงเหมราช ไม้ตัวนี้สวย ทรงใบสวยลายสวยมากนะคะ หงเหมราชอีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หก สองร้อยห้าสิบอ่ะ ลูกค้าส่งฟรีนะ มีปลายทางให้ก็ราคานี้ไม่บวกเพิ่ม แล้วก็ยังจะมีชุดปากกาเขียนชื่อบอนแถมไปให้ด้วย ปากกาเขียนชื่อบอนของแม่ค้าคือโดนน้ำไม่ลบนะคะ โดนน้ำแล้วมันไม่ลบ โดนแดดไม่ซีด แต่ถ้าระยะเวลาผ่านไปสัก สองสาม เดือน มันโดนแดดโดนอะไรทุกวันบางทีมันจะจางๆบ้าง ลูกค้าก็มาเขียนย้ำเอาเด้อนะคะ ไม่ใช่เขียนไว้เลยปีนึงปล่อยเลย พอไปดูอีกทีนึงหายไปแล้วไม่มีนะคะ ของแม่ค้ามันจะไม่ไม่ลบง่ายนะคะ แต่มันจะค่อยๆจางไปตามวันและเวลาแค่นั้นเอง ลูกค้าก็หมั่นไปสังเกตนะ ให้เวลาได้ตั้ง สองสาม เดือนค่อยไปดูป้ายเด้อ ว่ามันซีดมันเสียวหรือยังนะคะ อ่ะต่อมาเซตที่เจ็ดให้เป็นฤาษีโคบุตรนะคะ มีสองต้นในกระถางจ้ะ เริ่มกัดลายมาแล้วสวยๆเลย หงเหมราชหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ให้เป็นหนุมานเชิญธงนะเชิญธงรู้สึกก็มีสองต้นในกระถางนะคะ ไม้ตัวนี้สวยจ้ะ เก็บได้เก็บโตขึ้นกับสีชมพูนะคะ พื้นออกสีชมพูสะโพกกว้างนะคะ เป็นลายจุดๆแบบนี้ตับรามเกียรติ์นะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เจ็ด ต่อมาเซตที่แปดนะคะ ให้เป็นมนเทียนทองหนึ่งต้นจ้ะ หงเหมราชนะคะ หนึ่งต้น แล้วก็เป็นหลวงพ่อพูนนะอีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดต่อมาเซตที่เก้าค่ะ ให้เป็นหงดารุณหนึ่งต้น อันนี้เป็น เอ่อ นายจันหนวดเขี้ยวจ้ะ มีต้นลูกแทงมาด้วยนะนะคะ หนึ่งต้นนี่โตเต็มฟอร์มประมาณนี้เลย แล้วก็มีหลวงพ่อพูนนะคะ อีกหนึ่งต้น สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่เก้าจ้ะ คุ้มทุกเซตลูกค้าไม้ฟอร์มใหญ่โตมโหฬารกันนะนี่ นะคะ ต่อมาเซตที่สิบ เซตสุดท้ายเป็นหงดารุณนะคะ นี่หงดารุณ อยู่คู่กับน่าจะสุรเสนหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่นะ มันมีสองต้นในกระถางนะคะ แล้วก็ให้เป็นมนเทียนทองนะคะ มีสองต้นในกระถางเหมือนกันมนเทียนทองนะ แล้วก็อันนี้เป็น อ่า ในจันหนวดเขี้ยวจ้ะ สองต้นเหมือนกันด้วย มีสองต้นในกระถาง ในจันหนวดเขี้ยวนะคะ สามต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบจ้า สองร้อยห้าสิบ ลูกค้าส่งฟรีมีปลายทาง สั่งวันนี้ส่งวันนี้นะคะ แพ็คปุ๊บส่งปั๊บ ไม้ถึงมือรวดเร็วทันใจ แถมชุดปากกาเขียนชื่อบอนไปให้ด้วยนะคะ เรียบร้อยสำหรับวันนี้มีไม้ประมาณนี้นะ ถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย เออ ใบก้ามปูมีนะแม่ค้าลืมบอก ลืมเล่าให้ฟัง ใบก้ามปูหนึ่งกล่องบรรจุ ห้ากิโลนะคะ โอนอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท ปลายทางหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะ ปลายทางรับสิบกิโลจะอยู่ที่สามร้อยบาท สั่งได้นะคะ ใบก้ามปูแล้วก็ตัวยามีสตาร์เกิลจีซองละสี่สิบห้า ยากันเชื้อราซองละสามสิบบาท นะคะ ลืมเล่าตอนต้นคลิปก็มาเล่าตรงท้ายคลิปก็ได้เนาะ นะคะ ก็จะมีประมาณนี้จ้า เช่นเคยค่ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ